ปั่นจักรยาน โอเคปั่นจักรยานปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานลูก จักรยาน ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ลงมาลงมาขึ้นไม่ได้ลงมา โอเค นั่นแม่แม่เห็นแม่ไหม เห็นแม่ไหมแม่ไปนู่นแล้วแม่ไปนู่นแล้วแม่ไปนู่นแล้ว แม่ไปนู่นแล้วมาหาบอกมาพามา ทำไมล่ะ หาแม่หาแม่ไปนู่นน่ะ เห็นแม่ไหมหนุนไปหาแม่ไหมไป แม่อยู่นู่นน่ะไปหาแม่ไหมจักรยานปั่นไม่ได้ ปั่นไม่ได้หนูเห็นแม่ไหมหนูเห็นแม่ไหม เห็นแม่ไหมหนูแม่หนูน่ะดูแม่นี่แม่นี่ มองนี่แม่นี่ เห็นแม่ไหมเห็นแม่ไหม